อู้มาโบนัสครับปิดท้ายฮะสวยๆฮะน่าจะได้ปิดท้ายแล้วเพราะผมจะนอนแล้วฮะตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะฮะห้าทุ่มกว่านะฮะผมยังตื่นแต่เช้านะฮะจะได้ไปทำธุระอีกนะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้นะฮะจะมีคลิปหนึ่งคลิปนะฮะเป็นคลิปตอนเช้านะฮะก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะเพื่อนๆอ่ะฝากไว้ด้วยนะสำหรับคลิปตอนเช้าของเรานะเหมือนเดิมฮะมาเล่นสล็อตโรม่านะครับวันนี้ก็ผมจะทำแบบจะมีแบบแบ่งช่วงเวลานะรอบดึกผมก็มานะฮะ
ก็
ก็สำหรับใครนะฮะที่นอนดึกนะฮะก็อย่าลืมมาดูช่อง มิสเตอร์คิง นะครับผมเอาไว้ดู ดูไปนอนไปฮะแบบหลับ
ในทุนสอง
คาช่องร้อยบาทนะครับเกมโรม่านะเรามาในทุนสองร้อยบาทนะอุ้ยแตกสามร้อยสิบห้าบาทฮะ แตกไวมากฮะอู้มาโบนัสครับปิดท้ายฮะสวยๆฮะน่าจะได้ปิดท้ายแล้วเพราะผมจะนอนแล้วฮะตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะฮะห้าทุ่มกว่านะฮะผมยังตื่นแต่เช้านะฮะจะได้ไปทำธุระอีกนะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้นะฮะจะมีคลิปหนึ่งคลิปนะฮะเป็นคลิปตอนเช้านะฮะก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะเพื่อนๆอ่ะฝากไว้ด้วยนะสำหรับคลิปตอนเช้าของเรานะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามช่อง มิสเตอร์ King ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเทคนิคใหม่ๆนะฮะ ดาบมาอีกแล้วครับไม่โดนนะฮะไม่เป็นไรฮะ ซ้ายอืมไม่รอดฮะมันรอดเฉยเลยฮะ ขวาอืม ติดโล่เฉยเลย สองร้อยสิบหกบาทแล้ว ขอดาบคู่ปิดท้ายสวยๆไปขวา อืมโอเคดาบคู่อยู่ซ้ายกับกลางฮะไม่เอาฮะเรามาเอาโล่นะครับโอ้โหน้ำตาจะไหลฮะ ทำดีลูกรัก มิสเตอร์คิงโอ้โห โอ้หนักใจกับตัวเองฮะ <laughs> โอเคพอเลิกกำไรเน้นๆได้สามร้อยกว่าบาท วันนี้ผมเล่นมาผมได้กำไรเยอะมากนะครับผมเล่นผมรู้จักพอนะผมถึงมีกำไรนะครับถ้าเล่นไม่รู้จักพอเล่นให้ตายก็ไม่มีกำไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ไม่พูดดีกว่านะฮะอ่ะ <laughs> คลิปนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะอย่าลืมไปอ่านตรงคอมเมนต์นะครับอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้